โอเค สวัสดีครับ อยู่กันในเกม FC Mobile นะครับ โอเค วันนี้จะมาเล่นให้ดูการยิงฟรีคิกนะครับ อันนี้จะเป็นการยิงฟรีคิกที่ค่อนข้างยากหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าคนอื่นๆทำยังไงนะครับ แต่ว่าผมอาจจะทำวิธีการนี้ก็คืออันเนี้ยนะครับเขาให้ยิงไปที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ เป้าตรงนี้มีทั้งหมด 4 อันนะครับ เขาให้โอกาสมาทั้งหมด 8 ครั้งนะครับ เพราะนั้นมีโอกาสพลาดแค่ 4 ครั้งนะครับ ก็อันล่างไม่น่ายากเท่าไหร่ แต่ยากที่อันบน แต่ประเด็นคือว่าตัวเนี้ยนะครับกำแพงอันเนี้ยมันขยับซ้ายขวาไปด้วยนะครับ มันเลื่อนซ้ายมันเลื่อนขวาไปด้วยนี่คือสิ่งที่ยากเนาะนะครับอ่ะลองดูนะ ถ้าอันขวาบนเนี่ยผมพยายามจะใส่แรงไปเยอะๆนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ ยิงไปแรงๆเลยปึ๊บเนี่ยเห็นไหมครับ ก็คือพูดง่ายๆคือต้องเปิดเหมือนไปไกลๆเลยครับอ่ะเดี๋ยวลองดูอันนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นการยิงด้านล่างนะครับ เดี๋ยวคราวนี้จะเอาซ้ายบนนะครับ ซ้ายบนเนี่ยก็ถือว่ายากเหมือนกัน อะไรที่อยู่ด้านบนยากหมดเลยนะครับ ขวาบนหรือซ้ายบนต้องเพิ่มแรงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาแค่พอดีเนี่ยนะครับ มันจะไม่ถึงเดี๋ยวลองดูนะครับฟึบนี่เห็นไหมว่าไม่ถึงจริงเห็นไหมครับ มันจะได้ข้างล่างเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงนะครับฟึบเอาไปไกลเลยครับ นี่เห็นไหมครับ มันจะต้องประมาณนี้ก็คือพูดง่ายๆคือเราต้องเพิ่มแรงให้เกินคานขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการฟรีคิกนะครับ ระดับยากขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็นการฟรีคิกกำแพงและเป้าหมายนะครับ ระดับความยากคือระดับมืออาชีพเนาะอันนี้มันก็เลยจะยากขึ้นไปหน่อยนึงนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ เป็นทริคสั้นๆเนาะเพราะว่าเห็นเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยผ่านตรงนี้นะครับ มันค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันเนาะช่วงแรกๆถ้าเกิดว่าไม่ได้เพิ่มแรงนะครับ เราคิดว่าเอาแค่ถึงจุดตรงนี้นะครับ น่าจะถึงแต่ปรากฏมันไม่ถึงสักทีนะครับ ต้องเพิ่มแรงให้เป็นเลยคานไปอีกนะครับทำบ่อยๆนะครับฝึกบ่อยๆ ก็จะชำนาญเองนะครับ โอเค งั้นก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ